ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกหนึ่ง ep เหมือนเดิมนะพี่นะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะจ๊ะ พี่ครับเดี๋ยวมาดูกันองค์แรกเลยพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งเนื้อปากกาครับพี่เลี่ยมเงินนะ นี่ หลังหนุมานครับ สวยมาก เลี่ยมเงินพี่เหรียญเนี้ยเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่สวยมากครับพี่สวย ค่าเลี่ยมเงินก็เป็นพันแล้วครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ น้ำเต้าดูดซับ น้ำเต้าดูดซับพี่ ดูดเงินดูดทองพี่แล้วก็กันไฟนะ เนี่ย หลวงพ่อกวยครับพี่ เครื่องรางหลวงพ่อกวย นี่เอาหกร้อยบาท หลวงพ่อโสธรครับพี่ มีพิมพ์ยอดธงครับเนี่ย หกร้อยบาท พังงั่งพี่ไอ้งั่งตาไฟเนี่ยเนื้อสำริดมันมันเก่าๆเลยเนี่ย ไอ้งั่งเสียโล้นนะพี่นะ เอาเก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาท พี่ นี่ แร่เหล็กไหล สมเด็จจันโตครับ ลักษณะแบบนี้ฝั่งเพชรฝั่งพลอยนี่น่าจะ เป็นวังหน้าวัดพระแก้วพี่ มีอยู่สองอันนะผมขายไปอันแล้วพี่ เอาหกร้อยหกร้อยนี่แร่เหล็กไหล อยู่ติดนะ หกร้อย เหรียญหลวงปู่ทวดครับพี่โหเหรียญสวยมาก เหรียญหลวงปู่ทวดครับพี่ เหรียญยังสวยเลยพี่นี่รุ่นสาม หกร้อย พี่พี่ท่านไหนพี่ชอบพี่ทักพี่โทรมานะพี่นะพี่นี่เครื่องราง สายเมตตาพี่ นี่เนี่ยพี่ดูดิ อวัยวะเพศหญิงแล้วก็มีปลัก เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่อย่างเงี้ยแต่รู้ว่าเป็นเครื่องรางอะพี่มีเขามีชื่อด้วยนะแต่ผมเรียกไม่ถูกนี่จานนะมีจานมีอักขระจานเต็มเลยนะพี่ มีจานนะเป็นเนื้อผงยานะนะครับ เนี่ยจานเต็มเลยพี่เนี่ยว่าจานเต็มเลย เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะพี่นะ นี่ นี่ครับ หลวงปู่บุญพี่หลวงปู่บุญ ปู่บุญครับ หกร้อยอันนี้เอาหกร้อย อิน อินผงยาจินดามณีนี่ปู่บุญพี่ อิน หกร้อย นี่มีชุดหลวงปู่บุญไปเลยพี่นี่ตะกรุด นี่จานเต็มเลยพี่อักขระเลขยันนี่ หกร้อย พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับพี่มีประคำไม้พยุงอะครับ ประคำไม้พยุง พร้อมเหรียญ ภูไข่ หกร้อย พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับพี่ นี่มะลุมพี่ มะลุมกลายเป็นหินนะคดมะลุมกลายเป็นหิน หกร้อย ดูนะ คดขนุนนี่ตานี่ อันนี้คดขนุน กลายเป็นหินหมดแล้วพี่ เหมาบ้านเขาเล่นเครื่องรางของแปลกอะเหมาเข้ามาได้เอาหกร้อย แล้วก็ไข่นกกระทานี่ก็กลายเป็นหิน คด คดไข่นกกระทา หกร้อย เหรียญหลวงปู่โต๊ะ หกร้อย โหพี่เหรียญสวยๆเลยนี่ นี่อย่างสวยเลยพี่เหรียญพ่อเกษม เขมโก เหรียญสวยมาก อืม สวยมากครับพี่ หกร้อยพี่ๆท่านใดชอบพระองค์ไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มานะพี่มีสายใต้ด้วยนะ นี่หลวงพ่อแหวงคึกคัก หลวงพ่อแหวงคึกคัก ไปดูหน้านะโอ้โหยังเก่าเลยยังสวยเลยเหรียญหลวงพ่อแหวง ไปดูรอยตัดดิ ไปดูหลังเหรียญไม่บวมนะพี่นะ นี่เหรียญนี่เอาเก้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อแหวงพี่ ถ้าเอาไปออกต่อมีกำไรแน่ๆนะเหรียญเนี้ย เก้าร้อยบาท นี่สายใต้ไม่ควรพลาดนะ พ่อแหวงเนี่ย เก้าร้อยครับ แมงมุมดูดซับนี่แมงมุมดูดซับ ภูเก็ตภูเก็ตนี่ครับ นี่ครับหลวงปู่สุภาแห่งวัดเขาลัง แมงมุมดักซับ ไม่ปู่สุภาครับพี่ภูเก็ต ศิษย์เอกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่สุภาครับพี่เอาหกร้อยอ่ะเอาหกร้อย พี่ๆท่านใดชอบพี่ทักมานะ สมเด็จ วัดระฆังเกตบัวตูม เอ้ยไม่ใช่พี่โทษที อ่า พิมพ์เจดีโย อย่างสวยมวลสารดี หนึกนุ่มแกร่ง หกร้อย สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ อือหือโคตรสวยเลย อือหือ หกร้อย ปิดตาแข้งหมอน หกร้อย เหรียญหลวงพ่อเดิมครับ ทองแดงกระไหลทอง หกร้อย อินจันทร์ เอชาลีกันหาเออชาลีกันหาพี่ หลวงปู่หลิว หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง หกร้อย นางกวักพ่อเต๋ครับ กวักเงินกวักโชคกวักลาภ หกร้อย หลวงพ่ออี อันนี้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะพี่นะ นี่หลวงพ่ออีครับรุ่นนี้ครับปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะหายากนะพี่ เนี่ย พี่ครับดูในข้อมูลใน Google เลยครับเนี่ย หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะพี่ไม่ธรรมดานะ เนี่ยครับ นี่พี่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกชนนะพี่นะหลวงพ่ออีรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้พี่ยังสวยนะครับนะเจ็ดร้อยบาท แต่มาดูองค์ละสามร้อยสี่องค์พันกันพี่ ตะกรุดพิษสมรพี่หลวงพ่อพิษวัดขมังเนื้อทองฝาบาท สามร้อย พระพุทธชินราชอินโดจีน สามร้อย หลวงปู่สุขครับ สามร้อย สามร้อย หลวงพ่อกลวยครับ ยอดขุนพล กูวัดไก่สามร้อย หลวงพ่อเงินจอบเล็ก พิมพ์แข้งตรงนะเนี่ยพิมพ์นี้เป็นพิมพ์แข้งตรง เก่ามากเลยพี่ นี่เก่ามากเลย เก่าเป็นสำริดเลยพี่ พิมพ์แข้งตรง ห่วงปิงสวยๆเนี่ยสามร้อย สมเด็จเหนือพรหมพี่ปูดูเอาสามร้อยพอหกร้อยไม่ขายแล้ว ขายสามร้อย สมเด็จแบกม่านยุคต้นๆพ่อกลวยครับ สามร้อยสามร้อยสี่องค์พันนะพี่นะ นี่ตะกรุดหลวงปู่สุข นี่จานเนี่ยจานมีจานด้วย หลวงปู่สุขปักคอมะขามเท่าครับสามร้อย คู่กันเลย หลวงปู่สุขเนี่ย ประหลอดแห้งๆลอยๆนะพี่ สวยมาก สามร้อยองค์ละสามร้อยสี่องค์พันไปเลยพี่วันนี้ผมอยากขายอยากขาย หลวงพ่อเดิม สามร้อย มาพี่ตะกรุดหนังเสือ ลงรักดำๆเนี่ย ผู้บุญเนี่ยหนังเสือ หกร้อยไม่ขายเลยอันเดียวเนี่ย เนี่ย ขายสามร้อยแล้วกันโปรโมชั่นไป สามร้อย วันนี้ผมอยากขายมาก ขุนแผนกูวัดใหญ่ชัยมงคลนะพี่กระเบื้องเคลือบ สวยเลย สามร้อย อี พี เนี้ยผมต้องกราบสวัสดีนะครับพี่ แล้วพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ